ท่านผู้ชมคะวันนี้จะพาไปชมการถ่ายทอดองค์ความรู้จากโรงเรียนพี่ไปสู่โรงเรียนน้อง หลายท่านเคยได้ยินชื่อโรงเรียนกำเนิดวิทย์กันใช่ไหมคะที่นี่จะเน้นการพัฒนาความเป็นเลิศทางด้านวิทยาศาสตร์ ซึ่งก่อตั้งโดยกลุ่มปตท. ซึ่งก็มีจุดมุ่งหมายที่จะสร้างนักวิจัยมาพัฒนาประเทศค่ะ โดยล่าสุดนั้นมีการแบ่งปันความรู้ทางวิทยาศาสตร์ ไปสู่โรงเรียนน้องในชุมชนด้วยค่ะ และนี่คือภาพกิจกรรมนะคะที่นักเรียนโรงเรียนกำเนิดวิทย์ในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้มาสอนน้องๆระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนวัดป่ายุบจังหวัดระยอง เขาก็มีการแบ่งเป็นกลุ่ม แล้วก็แจกชุดการทดลองค่ะ โดยรุ่นพี่จากโรงเรียนกำเนิดวิทย์ก็จะเข้าไปให้ความรู้กันทีละกลุ่มแบบใกล้ชิดเลย ในเรื่องของพลังงานทางเลือก ในเรื่องที่เกี่ยวกับ Solar Energy และการสร้างกระแสไฟฟ้า เพื่อทดสอบพลังงานที่ได้จากแสงอาทิตย์ และการสร้างกระแสไฟฟ้า โดยชุดการทดลองแบตเตอรี่ที่ใช้ขั้วสังกะสี มีแผง LED แล้วนำสายไฟไปจิ้มในมะนาวทำให้เกิดการออกซิเดชันกลายเป็นพลังงานไฟฟ้านั่นเองค่ะ ซึ่งการออกมาถ่ายทอดความรู้ในครั้งนี้นะคะ ก็ทำให้นักเรียนของโรงเรียนกำเนิดวิทย์ ซึ่งเป็นโรงเรียนพี่ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านวิทยาศาสตร์ และโรงเรียนวัดป่ายุบ ซึ่งเป็นโรงเรียนน้องก็ได้รับประสบการณ์และองค์ความรู้ใหม่ด้วยค่ะ
หนึ่งอย่างที่ได้แน่นอนคือการที่กิจกรรมนี้เป็น outreach ได้มาแชร์แบ่งประสบการณ์กับน้องๆสองคือน้องๆได้ฝึกหัด วิธีการอธิบาย concept ที่อาจจะมีความยาก แล้วเอามาย่อยและอธิบายในหลักการที่อาจจะฟังดูง่ายหน่อย และเข้าใจง่ายหน่อยสำหรับชั้นป .5 ป .6 ครับการศึกษาไทยเราต้องช่วยกัน ดังนั้นการที่เด็กๆเรามาที่เนี่ยเป็นการสอนให้เขามีจิตสาธารณะ ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งสำคัญเลยในการเป็นพลเมืองที่ดี และการเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ดีครับ
คือเราอยู่ที่โรงเรียนแล้วก็มีความรู้ในด้านนี้ก็เลยคิดว่าอยากจะเอาความรู้นี้มาแบ่งปันให้กับน้องๆในพื้นที่ค่ะ
แล้วเป็นไงลูกน้องๆสนุกไหมน้องๆทำได้ไหมไหนเล่าให้ฟังหน่อยแล้ว
ก็น้องๆก็ตั้งใจมากเลยค่ะ ตั้งใจทำกิจกรรม แล้วก็น้องๆสนุกยิ้มแย้มแล้วก็ มีความสุขมากเลยค่ะ
รู้เรื่องจากแสงอาทิตย์พลังงานมากเพิ่มที่พ่อสอนมาหนูก็เอามาตอบพี่เขา
โอ้ค่ะแล้วอยากให้พี่เข้ามาอีกไหมคะลูก
อยากค่ะพี่เขาใจดีมากแล้วเมื่อวานเขามาสอน
โอ้ค่ะแล้วหนูคิดว่าหนูจะเอาเรื่องพลังงานที่เขาสอนไปทำอะไรบ้าง
เอาไป ขยายไปสอนน้องอีกค่ะ
โอ้สอนน้องอีกที
ก็ไม่ใช่สังกะสีอะไรคือทองแดงสังกะสีเหรอ อันนี้สังกะสีแล้วก็นี่สังกะสีทองแดงเลยรู้ได้ไงรู้ได้ไง
นี่ก็คือตัวอย่างของการถ่ายทอดองค์ความรู้นะคะ จากโรงเรียนพี่สู่โรงเรียนน้อง แล้วก็เป็นกิจกรรมที่สนุกมากๆ โรงเรียนอื่นๆ ก็สามารถนำไปเป็นต้นแบบในการทำกิจกรรมได้เลยค่ะ